สวัสดีค่ะ วันนี้คุยธรรมะอีกคลิปหนึ่งเนาะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ มีอะไรนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อ่ะ แบ่งเป็นสองอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งเกิดขึ้นก็คือมนุษย์เราเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมานะคะ ก็ต้องตั้งอยู่ ตั้งอยู่หมายถึงเดินได้ใช่ เดินได้นะคะ คือตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปนั่นก็คือไม่ต้องซีเรียสนะคะ ยังไม่มีใครตายหรอกค่ะ แค่เปรียบเทียบธรรมะ ไม่ต้องเอาไปโอ้โห คิดกันไปใหญ่ไปโต ไม่ต้องคิดใหญ่โตขนาดนั้นนะคะ ไม่มีพิษไม่มีภัย ธรรมะสอนใจนะคะ เตือนใจ อ่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ดับไปในที่นี้ก็คือการตายนะคะ คือเกิด เกิดดับเป็นธรรมดานะคะ คนเราเกิดมาทุกคนต้องตายนะคะ เกิดขึ้น อ่า เกิดขึ้นมาก็ร้องเอาแวะเอาแวะนะ อ๋อ ทุกข์แล้วเห็นไหม เกิดมาถ้าร้องเพลงนะ โอ้โห เด็กคนนั้นคงจะแบบมีความสุขทั้งชีวิตนะ แต่ไม่เคยเห็นเด็กคนไหนที่เกิดมาแล้วร้องเพลงนะคะ มีแต่ร้อง ประมาณเนี้ย ร้องแบบแม่แม่แม่ เอาแวะเอาแวะ แล้วก็อะไรนะ ตั้งอยู่ก็คือโตขึ้นมาก็ยืนเดินได้นะคะ ทำมาหากินไป จนอายุเยอะมากขึ้น อายุมากไป มากไป มากไป ล่วงลงไปก็คือดับไปก็คือความตายนะคะ ก็ยังไงก็หนีไม่พ้นทุกคนแล้วค่ะ ช้าหรือเร็ว ทีนี้ก่อนเราจะตายเนี่ย เราจะเอาอะไรติดตัวไป ตัวเราก็ไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม จิตของเราเนี่ย เราจะเอาอะไรไปนะ ความดีค่ะ ไม่มีใครมาแย่ง ไม่มีใครมาปล้นไม่ได้นะคะ ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้นะคะ ของถ้าเป็นมนุษย์ อ่ะ มาต่อที่ธรรมะอีกข้อหนึ่งข้อที่สอง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มาจากไหน มาจากการเกิดขึ้น ดีใจ เสียใจ ทุกข์ใจ น้อยใจ พอใจไม่พอใจ อันนี้ก็เรียกว่าเกิดขึ้นนะคะ เกิดความไม่พอใจ เกิดความพึงพอใจ นี่เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วมันตั้งอยู่ อยู่นานไหม อยู่นาน มันก็อยู่ที่เรา อยู่ไม่นาน มันก็อยู่ที่เรา สมมุตินะคะ มีคนชมมา โอ้โห ดีใจทั้งวันเลยวันนั้น ไม่กินข้าวก็ดีใจ ดีใจอยู่ได้เนาะ ไม่หิว นี่คือเขาเรียกว่าตั้งอยู่ในความชื่นชอบ ชื่นชม คนชม ตั้งอยู่ อ่า ในความที่แบบ ฉันอยู่กับคำชม นี่คือตั้งอยู่ละ ยิ้มกันทั้งวันเลย อ่ะ แล้วอีกอันหนึ่งก็อะไรนะ คนด่ามาคำเดียว อะไรก็แล้วแต่นะนึกเอาถ้าเขาจะด่าอะไรมาก็แล้วแต่ อ๋อ ไม่พูดดีกว่านึกเอานึกเอาจินตนาการพอเขาด่ามาคำหนึ่ง เอาคำที่คุณโดนนั่นแหละนะ คุณตั้งมันไว้ ไม่ได้ตั้งแค่วันเดียวนะตั้งมันทั้งชีวิตเลยมันเหมาะสมไหมไม่เหมาะสมอันเนี้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพอมันด่ามาปุ๊บเรารีบดับเลยนะคะเออมันให้พรเรา นะ มันไม่ได้ด่าเราจบไหมคะ ให้มันดับเดี๋ยวนั้นมันด่าเราอะดับมันเดี๋ยวนั้นจบสบายใจโอ้บางคนนะคะเขาด่าคำหนึ่งเนี่ย เก็บเอาไว้ทั้งชีวิตน่ะมันไม่คุ้มทิ้งมันไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราดับได้เร็วเท่าไหร่เราได้กำไรเท่านั้นนะคะ คบมันอะไรนะคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลอันนี้อธิบายคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชัดนะคะชัดมากชัดยิ่งกว่าชัด โชคดีมีความสุขคิดได้คิดไว้ได้กำไรชีวิตร่ำรวยเงินร่ำรวยทองร่ำรวยความดีนะคะ ตั้งอยู่ในความถูกต้อง โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ